เพราะร่วมงานกันแล้วสบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็เลยได้เห็นตลกเงินล้านแจ๊ส ชวนชื่น ร่วมงานกับผู้กำกับ พชร์ อานนท์อยู่บ่อยครั้งค่ะ ล่าสุดกับหนังเรื่องใหม่สาย8เร็วทะลุนรก ที่เปิดกล้องถ่ายทำวันแรกไปเมื่อวันก่อนนะคะ และก็ทันทีที่ลงโรงฉายในเดือนตุลาคมนี้ ผู้กำกับเจ้าโปรเจกต์ก็เตรียมปั้นหนังเรื่องต่อไปทันทีค่ะ
มีตุ๊ตู่กู้ชาติแต่จะเปลี่ยนชื่อนะครับ เพราะว่าตุ๊ตู่กู้ชาติชื่อมันแบบ มันไม่เป็นกลางมันเป็นกระเทยมากไปหน่อยแล้วก็จะเปลี่ยนแล้วก็มีอาจจะมีโลกทั้งใบให้นายคนเดียว เอากลับมารีเมคนะครับฮะแล้วก็ หอแต๋วแตกปะทะกับม.6/5 คือเรื่องเดียวกันเพราะว่าเคยคิดจะทำตั้งนานแล้วตั้งแต่อยู่พระนครแล้วพอดีพระนครบอกมันยังขายได้อยู่ตัวมันยังขายได้เองอยู่อย่าเพิ่งเอามารวมกันแต่ตอนนี้เราเปิดบริษัทเองแล้ว มูวี่ฮีโร่เราก็จะมารวมกัน
ส่วนหนุ่มแจ๊สก็ยอมรับว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นให้ได้โกยงานโกยเงินตลอด แต่ก็ยืนยันว่าทำเต็มที่ทุกงานเพื่อมอบความสุขให้แฟนๆค่ะ ขณะที่งานเพลงของวงสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กเดือนนี้ก็เตรียมเข้าห้องอัดเสียงเพลงใหม่แล้ว ที่ได้นักแต่งเพลงมือหนึ่งอย่างฟองเบียร์ปฏิเวทมาช่วยแต่งเพลงให้ค่ะ
อยากได้เพลงจากผู้ชายคนนี้สักหนึ่งเพลงไว้ในแบบ ในวงของเราอะเพราะฉะนั้นโอเคแล้วโอ้ระดับฟองเบียร์นะเขามาแต่งเพลงให้เพราะผมบอกว่าพี่แล้วแต่พี่เลยพี่อยากทำแบบไหนให้ผมแล้วแต่พี่เลยเขาบอกว่าจะให้เป็น หนึ่งเพลงที่ ไม่คิดว่าวงเนี้ยจะทำแนวเนี้ย
เพลงใหม่ของหนุ่มแจ๊สจะออกมาเป็นยังไง เศร้าซึ้งหรือสนุกสนานขนาดไหน ราวเดือนมิถุนายนหรือกรกฎาคมนี้ แฟนเพลงได้ฟังกันแน่นอนค่ะ